ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆตอนนี้อยู่พี่ไปอยู่ที่ Town Hall นะคะเพื่อน วันนี้มีการจุดปืนใหญ่นะคะอันจุดหมดแล้วนะคะเพื่อนเนาะ มาไม่ทันนะคะบรรยากาศที่ Town Hall นะคะนี่นะยังมีเจ้าหน้าที่ยืนอยู่คนหนึ่งนะคะ นี่นะเพื่อนๆให้ดูบรรยากาศนะคะตลาดนัดนะคะวายแล้วนะคะเพื่อนตลาดนัดวายแล้วนะคะ นี่นะ ความงดงามนะคะความงดงามก็เลยพามาให้ดูนะคะมาไม่ทันเพื่อนเขาจุดปืนใหญ่เขาจะจุดปืนใหญ่ปืนใหญ่อันเล็กนั่นเพื่อน ทุกวันพฤหัสบดีนะคะ นี่นะคะเพื่อนให้ดูบรรยากาศตลาดนะคะกำลังเก็บของเคลียร์ของนะคะเพื่อนมันวายแล้วนะคะเขาก็เก็บของหนีนะคะเพื่อน เรามาไม่ทันนะคะมีเยอรมัน sausage นะคะร้านนี้นะพี่ใบมากินประจำนะคะเพื่อนเนี่ยนะ เห็นปะมีเจ้าหน้าที่บล็อกอ่านปิดถนนอยู่นะคะแป๊บหนึ่งสักพักเขาก็จะเปิดแล้วนะคะเพื่อนนี่นะ เบิ้งบรรยากาศนี่ถนนนี้จะปิดทุกวันพฤหัสนะคะเพื่อทำในการตลาดนัดนะคะเพื่อนนี่เขาเคลียร์แล้วนะคะเก็บของ อยู่บนรถนะคะของจะอยู่บนรถนะคะเตรียมเคลื่อนย้ายนะคะเพื่อนเนาะเพราะว่ามันเลยเวลานะคะเห็นปะ นี่ บรรยากาศดีๆนะคะที่นี่ ออสเตรเลียพี่น้องนะคะ ชม building สวยๆนะคะในถนน Adelaide Street นะคะนี่นะกับ building สวยๆชม building สวยๆนะคะถึงเราไม่ได้ถ่ายตลาดเราก็ชม building ได้นะคะวันนี้พี่ใบจะมาร้านยานะคะเพื่อนในการเติม มาซื้อยาให้คุณสานะคะเพื่อนนี้นะเราก็มาชม รอบๆนะคะใน building นะคะตึกสวยๆนะคะที่ต่างแดนนะคะเพื่อน นี่เนาะ งามงาม มันก็จะ สกปรกนิดนึงนะคะไม่ถึงกับสกปรกมากนะคะ เพราะว่ามันมีตลาดนัดที่นี่นะคะ ขยะจะปลิวว่อนไม่ได้นะคะเพื่อนจะอิเละเคละขะไม่ได้นะคะเพื่อนเนาะ เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่เขาตรวจอยู่นะคะเพื่อนเนาะต่างประเทศเขาจะเข้มงวดนิดหนึ่งนะคะเพื่อนให้เบิงให้เบิง นี่เนาะ นะคะเมื่อกี้พี่ใบกลับกล้องให้ดูบรรยากาศ background นะคะตึกสวยๆข้างหลังนะคะเพื่อนเรามาคุยกันนิดนึงนะคะวันนี้วันพฤหัสบดีนะคะวันนี้อากาศดีนะคะครึ้มแดดครึ้มฝนนะคะเพื่อนแต่ก็ไม่ร้อนไม่หนาวนะคะเพื่อนนะเพราะว่ามันเป็นช่วง winter อยู่นะคะเพื่อน ฤดูจะเปลี่ยน เป็น season ใหม่เดือน กันยายนนะคะ วันที่1กันยาก็จะเปลี่ยนฤดูใหม่เป็น spring season นะคะ ตอนนี้ยังเป็น winter season อยู่นะคะเพื่อนๆนะคะ บรรยากาศก็จะดีหน่อยนะคะ ถึงแม้จะมีแดดแต่ก็ไม่ร้อนนะคะเพื่อนเห็นปะ เนี่ยนะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจที่มีให้กับพี่ใบดีๆตลอดมานะคะ ถ้ามีอะไรดีๆก็จะพามาถ่ายทำให้ดูนะคะวันเพื่อนมาก็ไม่ทันตลาดวายนะคะเพื่อนเพราะว่า พี่ใบไม่มีรถนะคะ ไม่มีรถมาคุณสาเอารถไปใช้ก็เลย ต้องรอให้คุณสากลับมาก่อนถึงได้มานะคะ ตลาดก็วายนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนละเด้อนะคะ สวัสดีค่ะ